ยาย เรื่องผีแม่หม้ายที่เขาเล่ากัน มันจริงเหรอครับ กรเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงกึ่งล้อเลียนกึ่งอยากรู้ ยายคำจันทร์หันสายตาขุ่นๆ มามอง เอ็งอย่าลบหลู่เลยไอ้หนุ่ม เรื่องผีแม่หม้ายน่ะ ของจริงแท้เด้อ ใครมันบังอาจเข้าไปในป่ากลางคืน ระวังจะได้เมียผีจนสิ้นลมหายใจ <laughs> ผมไม่กลัวหรอกยาย ผีจะเอาไปเป็นผัวได้ยังไงกัน ของแบบนี้ต้องพิสูจน์ด้วยกล้อง หญิงชราส่ายหน้า เธอเล่าให้เขาฟังว่าในอดีต มีหญิงสาวที่ถูกตราหน้าว่าเป็นแม่หม้ายอาถรรพ์ เพราะสามีตายติดต่อกันถึงสามคน ผู้คนเชื่อว่าเธอเป็นกาลกิณี จึงถูกรุมทำร้ายและตายในป่า วิญญาณไม่ไปผุดไปเกิด กลายเป็นผีที่เฝ้าตามล่าผู้ชายเพื่อเป็นคู่ครอง